โอ้อยู่พอดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
จ้า
แนะนำตัวนะครับผม
ดวงใจนนโชดจ้า
พี่ดวงแก่นุ่นโชนะครับที่เรียนพี่
กุ้งจ้า
อ๋อพี่กุ้งนะครับเนาะโอ้ต้นบกฮุงคืองามครับนี่เป็นพันธุ์อย่างเนาะครับบกฮุงเนี่ย นี่ครับนี่ปลูกตะไคร้เนาะโอ้ตะไคร้กับปลูกหลายพี่น้องครับ
ตะไคร้ผู้เฒ่าว่าเป็นเสือนอนกินนะครับเนี่ย
แปลงนี้เฮ็ดมาได้จักเดือนแล้วครับนี่ครับ
แป้งนี้ใหญ่เพิ่งมาจากการทำงานเนาะเริ่มมาจากหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับผม
ปลูกไว้ถ้ากิน
สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องครับสีพาพี่น้องมาเบิ้งครับ การเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับพี่น้องครับ เป็นการแบ่งพื้นที่การทำนาครับมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะพี่น้องครับ เป็นแปลงของพี่เพิ่นนะครับ ได้ลาออกจากงานประจำครับพี่น้องครับ ลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องอู้ ครับปลูกพริก ปลูกบักฮุ่งพี่น้องครับ ปลูกหลายๆอย่างครับพี่น้องครับเดี๋ยว เฮ้ายางไปหาเจ้าของแปลงกันเลยครับพี่น้องครับ อยู่บนนอกครับเจ้าของแปลงครับ โอ้อยู่พอดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
จ้า
แนะนำตัวนะครับผม
ดวงใจนนโชดจ้า
พี่ดวงแก่นุ่นโชคนะครับที่เรียนพี่
จ้า พี่กุ้งจ้า
อ๋อพี่กุ้งนะครับเนาะ โอ้เป็นเจ้าของแปลงครับ
แอน
แปลงนี้มีพื้นที่ยักไร่ครับ
อันนี้มีอยู่6 ไร่
มีพื้นที่6 ไร่นะครับเนาะ
แบ่ง ขุดสระ ให้เลี้ยงปลาแล้วก็เป็นหน้าเขา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงไก่ แล้วมีไก่ชนไก่กิโลเลี้ยงไว้พอได้เป็นรายได้เสริม
ครับ ครับก็มีเฮ็ดเกษตร
จากการทำนาจ้ะ
แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่พี่น้องเนาะ โอ้ต้นบะฮุงคืองามนะครับนี่เป็นพันธุ์อย่างเนาะครับบะฮุงใหญ่แหละ
อันนี้หลายพันมาหุ่ง
ครับพี่น้องครับ
ปลูกไว้ ให้พี่น้องเขามาหามาเยี่ยมมายามก็ได้กินได้
ครับพี่น้องโอ้
แบ่งปันกันไป
ครับ ปลูกยังไงมาปลูกได้ง่ายครับพี่น้องเลย ครับกับปลูกเขาอยากกินหยังกับปลูกนะครับเนาะ
จ้ะปียังไงปลูกมีทุกอย่างที่เฮา เอามาไว้ไม่กับปลูกบักพริก หุ่ง
ครับ
กล้วย
ปลูกหลายเขากับแบ่งปันพี่น้องเหลือจากนั้นเขากับพ่อได้ขายนะครับ
จ้ะผู้ใดมาเยี่ยมมายามพี่น้องหมู่พวกมากอะบอกเพิ่นเก็บกินไปเหลือเฮาก็จังค่อยเอาไปขาย
ครับ
จากเฮาเหลือจาก พี่น้องมาหาเอาไว้ขายนี่ก็เป็นขั้นคู่ขั้นหน้าไปกับ เขาลองตะไคร้นี่
นี่ครับอันนี้ปลูกตะไคร้เนาะโอ้ตะไคร้กับปลูกหลายเด้อพี่น้องครับ
ตะไคร้ผู้เฒ่าว่าเป็นเสือนอนกินนะครับนี่
โอ้ครับนี่เป็นเสือนอนกินครับ
คือว่าเฮาบ่ต้องมาดูแลอิหยังเลยคือปลูกทีเดียวคือบ่ต้องมาดูแลอิหยังมากมายคือช่วงหน้าแล้งจะราคาดี คือพอค้ามารับเอานี่เขาให้โลละ10 บาทช่วง
ครับตะไคร้ก็โลละ10 บาทครับพี่น้องครับกับปลูก
จากหลังเก็บเกี่ยวแล้ว
ทิ้งไว้เด้อพี่น้องเด้อการดูแลรักษากับบ่ยากนะครับโอ้เฮ็ดได้ดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ก็ กล้ว
ครับ
ยนี่ก็เพิ่มจะเริ่มปลูกมาถ้าเนี่ยเป็นเครือเป็นหน่วย
ครับครับมีปลูกกล้วยครับโอ้ย
กล้วย
เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างทั้งต้นมะพร้าวเด้อพี่น้องครับปลูก
นี่มะพร้าว แต่น้ำคือ ช่วงนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่ากับท่านได้ไปได้ไกลบันไดเป็นบ่ ก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับพี่น้องครับ
นี่ก็คือพริก นี่เป็นพริกปลูกไว้ถ้ากิน
นี่ครับพี่น้องโอ้พริกงามครับพี่น้องครับ
ก็ส่งแม่ค้าน้ำแม่คันแม่ค้า คันมันดกมันแดงอะเขาก็เก็บส่งแม่ค้าเขากินน้ำมาท่านกับพี่น้องเขาเข้ามาหมู่พวกมาเยี่ยมมายามก็คือเขามาเก็บมาเลยกล้วยอันนี้กล้วยเขาก็เริ่มต้นจาก มาที่ไหนนี่มีกล้วยที่เริ่มต้นปลูกไม้ที่เขากลับขึ้นมาอยู่บ้าน กำลังงาม
แต่ก่อนนี่เป็นพนักงานบริษัทบ่ครับ
จ้า
อ๋อเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัท เงินเดือนก็คือสิหลายหมื่นเนาะครับเนาะ
ก็เมื่อต้นต้นจ้าเมื่อต้นต้น
หลัก อ๋อหมื่นต้นๆเนาะครับเนาะ
จ้า
แล้วคิดจังไดครับคือได้กลับบ้านมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับ
มันช่วงโควิดเนาะ โควิดก็ลำบากเขาก็คิดว่าพ่อแม่ก็เฒ่าลงแล้ว เขาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฒ่าเขาได้มาเป็นหมู่คือ ไร่นานี่เขาเฮ็ดไว้แล้วขุดสระขุดบ่อไว้แล้ว คือใจอยากมาเฮ็ดอยู่แล้วนะมาเฮ็ดพอดีมันติดกับโควิดพอดีก็คือ
ครับ
ตัดสินใจเลยว่า คันมาอยู่บ้านเฮามาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่เพราะว่าบ้านเฮามันมีตลาดเช้าตลาดแลงคันปลูกให้ก็ส่งแม่ค้าก็พอได้ ได้อยู่ได้กิน
ครับ พอได้อยู่กินนะครับเนาะก็คือเกิดจาก
แม่น ใช่
โรคโควิดนะครับพี่น้องครับ
แม่น
โควิดมากอะเลยตัดสินใจกลับบ้านเลยครับ
ก็คือ ปล่อยแฟนไว้พุ่นก่อนคือว่าเฮาเริ่มต้นอยู่โตแล้วจั่งค่อยกลับขึ้นมาเฮ็ดของเจ้าของต่อไป ตอนนี้เฮาก็คือเพิ่งเริ่มต้นใหม่เฮายังได้อยู่โต ตอนนี้ก็เฮ็ดไปก่อนคือ
ครับ แต่ถือว่า เริ่มต้นได้ดีครับพี่น้องครับกับปลูกหลายๆอย่างก็ถือว่าได้ผลผลิตนะพี่น้อง
อันนี้เฮาเฮ็ดผู้เดียวมันทันได้แบบลงตัวบันไดเนาะ
ครับ
ก็คือ ค่อยๆไปเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขามันอยู่ในโฮมตลอดอันนี้เฮาเพิ่งจะมาเฮ็ดได้เพราะเฮาก็ได้พอปีประมาณ5-6 เดือน ก็ได้ส่ำนี้ก็ว่าโอเคแล้วก็ดีใจอันนี้ตามคันคูเฮานี่ก็คือ
ครับ
ไอ้ดีมันช่วงหน้าฝนมันทันได้ลงตัวบันไดนี่เขาคือปลูกบวบปลูกหยังไว้
นี่ปลูกบัวพี่น้องเฮ็ดข้างไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คือเฮาเฮ็ดนาพร้อมช่วงหน้านานี่เฮาก็ไปวนอยู่กับไร่นาอยู่ลงกาลงหยังก่อนแม่นบ่
ครับ
ทำความสะอาดคันนาพอเสร็จจากนาเฮาอยู่โตแล้วเขาเฮางามแล้วเฮาก็สิมาเริ่มเฮ็ดเกษตร ปลูกไป
ครับตอนนี้ก็เกษตรกับพักไว้ก่อน
ใช่เกษตรตอนนี้เขาก็
ก็เฮ็ดหน้านะครับเนาะช่วงนี้
เอาหน้าไว้ก่อนคือ
ครับ
สิ่งที่เขาปลูกไว้ก็มีคือตอนนี้ ฝนเลงอยู่เฮ็ดหยังข้างในหลายๆ
พี่น้องครับดอกแค่พี่น้องเอิญ
อันนี้คือตามคันหน้านะจ๊ะคันหน้าเขาคือ
ครับ
ขึ้นมาคือนี่ตะไคร้
อันนี้เฮ็ดเป็นขั้นหน้านะพี่น้องเด้อ
นี่ตะไคร้นี่หมากผลไม้ที่เขา เริ่มต้นปลูก
ครับ ครับต้นบะเขียบพี่น้องต้นบะเขียบโอ้มีสุอย่างเนาะเนาะ
จ้ะอันนี้ก็สิลงหลายอย่างอยู่คือขอให้ฝน มันหยุดจักหน่อยก่อนแล้วก็สิค่อยๆทยอยลง
ครับ
อันนี้คือข้างหน้าเฮาตอนระบบน้ำมานำคู่ไปเลยระบบน้ำเฮานี่
ครับ
คือได้รอบสวนเลยระบบน้ำของเฮา
ระบบน้ำเฮาบ่ได้เสียค่าไฟนะครับเนาะ
บ่ได้เสียค่าไฟคือ
ใส่แบบโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ เป็นน้ำ บาดาลพี่น้องครับใส่ระบบโซลาร์เซลล์
อันนี้น้ำอันนี้ปลา มันก็ออกจากสานี่ไปน้ำไหหน้าคือเฮาบ่ได้ กันไหหน้าไว้
ครับเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้องครับก็ให้อาหารบางเทื่อเนาะ
จากธรรมชาติ ไปหาอาหารบางเทื่อคันเฮา
ครับก็บ่ได้ให้หลายครับ
อยากกินก็ตกเบ็ดเอาใส่ด่างเอาไว้กิน
ครับ นี่พี่น้อง มีอยู่มีกินแบบพอเพียง
อันนี้ก็บักอื้อ ช่วงนี้ฝนมันอยากจะเฮ็ดยากจักหน่อยนะฝนเล็ง
นี่ก็เป็นส่วนของ
พ่อ
ฟักทองพี่น้องครับฟักทอง หรือว่าบักอือบ้านเฮานี่แหละเนาะ
อันนี้ก็กล้วย
โอ้ผมสังเกตนะครับ
อันนี้ก็กล้วยหลายพันธุ์ค่ะพันธุ์ใดเขาให้มากก็มาปลูกว่ากิน
ครับ ที่เพิ่นปลูกตะไคร้หลายได้พี่น้องนะครับนี่
อันนี้ตะไคร้นี่
ครับ
พอเพิ่นมาเป็นเสือนอนกินนะคะตะไคร้นี่
ครับแต่
<laughs> บ่ต้องมาดูแลยังมากมายตะไคร้
ครับตะไคร้เสือนอนกินพี่น้องครับกิโลละ10 บาทนะครับเนาะ
ช่วงหน้าแล้งนี่เขามารับเป็น50-60 โล
ครับ
แม่ค้านี่เขาปลูกไปช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว
มือหนึ่งครับ ช่วงหน้าแล้งก็ขายประมาณมือละ50-60 โลนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นรายได้ ดีพี่น้องครับ
อันนี้ก็สิเอาปลามาลงน้ำไหหน้าที่เลี้ยงปลาดุกเอามาลงไว้เพราะน้ำเขามีตลอด อยู่ลงปลาน้ำ
นี่ครับพี่น้องครับเป็นพื้นที่ทำนาเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าก็มาแบ่งเฮ็ดเป็นเกษตรพอเพียง เป็นการดันคู่ให้มันใหญ่พี่น้องครับ ดันคู่ขุดสระ ก็ปลูกพืชที่เฮา อยากกินนะครับพี่น้องครับอยากกินหยังเฮาก็ปลูกไว้พี่น้อง
บ่ ที่แค่นี้ไร่นาเฮาบ่จำเป็นต้องไว้เฮ็ดหลายเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินซื่อๆก็แบ่งจากไร่นามาเป็นสวน
นี่ครับ
ถมดิน
เฮ็ดแบบพออยู่พอกินพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหลายครับปลูกข้าวนำเฮ็ดเกษตรนำ
นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวเพิ่งจะลงได้แค่3 เดือนจ้ะบักพร้าวนี่3-4 เดือนนี่
นี่ครับพี่น้อง
จะเป็นตัวนี้
ข้าว3 เดือนครับก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ว่า อยู่กับน้ำนี่งามบักพร้าว
นี่ครับพี่น้องพื้นที่6 ไร่พี่น้องครับก็สามารถ สร้างความสุขให้เฮาได้แล้วพี่น้อง จาก ผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นลูกจ้างเขามา
30 ปี
30 ปีพี่น้องครับตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านครับ
30 กว่าปี
ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับก็ถือว่าพืชผักกำลังงามพี่น้องครับ
คือตามคันนานี่เฮาปลูกสามารถเดี๋ยวเสียเอาบักซีดามาลงตามคันนานี่คือ
เป็น ครับ
แล้วอีกจักประมาณจัก เกี่ยวเขาใกล้ๆเกี่ยวเขาแล้วเสียเอาบักซีดามาลงเอาบักดาลง
อ๋อ ครับ นี่ครับคือโครงการต่อไปครับสิปลูก
คันนานี่
หมากฝรั่งพี่น้องหมากซีดาบ้านเฮาครับตามนี่ครับข้างหน้านะครับเนาะ
เพื่อ ให้ ลูกหลานไว้ได้กิน เอาที่นี่บรรยากาศดีแล้วเห็นพวกเขางามเลยแหละบรรยากาศ สบาย มีความสุข
ครับอยู่บ้านเฮามีความสุขหลาย <laughs> ความสุขที่คนอยู่ในเมืองอาจจะบ่ค่อยมีนะครับ พี่น้องครับ
จ้า คือเฮากับภูมิใจพร้อมเฮาได้กลับมาอยู่บ้านคือพ่อแม่เฒ่าๆสองคนเนาะ เนี่ยมาดูแลเบิ่งเขานี่
ครับเดี๋ยวมาดูแลพ่อแม่นำ
ในหมู่นี้ก็มีปลาคอปลาหยังมันออกมาอยู่นี่มาไข่ ช่วงเขางามเฮาก็ ปลาใหญ่ได้ใส่เบ็ดกินน้ำหมู่นี่ ธรรมชาติ อันนี้ก็คือ บางนี้เฮาถมดินไว้แต่เฮ็ดเกษตรต่อไปเนี่ย
ครับอันนี้
คือช่วงนี้ฝนมันหนักแน่คือเฮายังเฮ็ดหยังทันใดๆเพราะว่า เฮาต้องเอาดินลงอีกเพราะว่าช่วงนี้ดินมันบ่ทันได้พอหลาย ก็พอได้กิน ปลูกแตง คือจังให้เสร็จจากหน้าก่อนจังค่อยสิได้ปรับปรุงมันตัดหยงตัดหญ้าแล้วก็สิได้เฮ็ดแปลงต่อไปให้ฝนมันนั่นจักหน่อยก่อน
ครับรอช่วงผมมันขาดช่วงนะครับเนาะ
รอฝนมัน อาจจะน้อยเพราะช่วงนี้มันเฮ็ดยาก
ครับ ครับ ตัวนี้ก็สิหญ้าหลายขึ้นน้อยเด้อพี่น้อง
อันนี้วิวสวยบ่ค่ะวิวสวย
เห็นวิวภูเขาเด้อพี่น้องครับ
บ่แน่อนาคตอาจจะเป็นรีสอร์ทก็ได้นะจ๊ะ
นี่นะครับพี่น้องครับ
เออ
จากสาว เฮ็ดงานบริษัทพี่น้องครับ ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะครับ พี่น้องก็ถือว่า ได้มาดูแลพ่อดูแลแม่นะครับเนาะมาปลูกพืชผักที่เฮามัก ก็บ่ต้องซื้อเขา นะครับก็แถมยังมีรายได้พร้อมครับมีรายได้พร้อม
นี่ก็คือมาเฮ็ดเฮาก็เริ่มมีรายได้พอดีแต่ว่ามาหยุดช่วงชะงักคือช่วงฝนตกเฮาก็หยุดไปก่อน
ครับ
หรือว่าเฮ็ดไปบ่ได้ ตรงนี้
ครับจังไดก็ขอบคุณพี่กุ้งนะครับเนาะ
จ้า
ที่พานำชมนะครับ แปลงเกษตรพอเพียงนะครับ จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับพี่กุ้งครับ สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณจ้า